ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนในช่วงบ่ายของวันศุกร์นี้นะครับก็จะเป็นวิชาของการอ่านการเขียนเขียนภาษาไทยนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องการอ่านนะครับก็จะมีบทร้อยแก้วบทร้อยกรองนะครับคุณครูก็จะเน้นไปทางบทร้อยกรองนะครับที่นักเรียนป สี่ ป ห้า และป หก นะครับจะต้องเรียนรู้กัน ในบทแรกนะครับที่เราจะพบกันในบทเรียนนี้นะครับก็จะเป็นบทเรียนที่นำเสนอเกี่ยวกับธรรมะในชีวิตประจำวันนะครับส่วนจะเป็นบทประพันธ์อะไรนั้นนะครับเดี๋ยวนักเรียนไปติดตามชมในคลิปได้เลยครับ
สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสอดีตสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เจ็ดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระองค์ทรงธรรมนิพนธ์ไว้หลายเรื่องด้วยกันแต่พระนิพนธ์ที่ได้รับการเอ่ยอ้างถึงมากที่สุดก็คือพระธรรมนิพนธ์ที่ปรากฏอยู่ในกฤษณาสอนน้องคำฉันมีความว่าพฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติตีวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาสาระสำคัญแห่งกวีนิพนธ์บทนี้ก็คือพระองค์ทรงชี้ให้เราเห็นว่าวัวควายช้างเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วกระดูกเขางาหรือหนังก็ยังนำมาใช้ประโยชน์เป็นเครื่องประดับได้บ้างแต่คนเรานั้นหากตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นี้ไม่รู้จักใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์โลกวันหนึ่งเมื่อล่วงลับดับขันไปก็จะเป็นที่น่าอับอายแก่วัวควายช้างม้าเป็นอย่างยิ่งคมธรรมประจำวันนี้ก็คือพฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติตีวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา
สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เจ็ดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับท่านเปรียบเสมือนเป็น นักปราชญ์นะครับในบ้านในเมืองไทยเรานี้เองก็จะประพันธ์บทประพันธ์อะไรไว้หลายอย่างนะครับอย่างเช่นบทพฤกษภกาสรเนี่ยครับเป็นบทเรียนสำหรับการสอนใจเด็กนะครับว่าความดีเนี่ยที่จะประดับไว้ในโลกนี้จะไม่เสื่อมคลายหรือสูญหายไปจากโลกเราดังนั้นนะครับนักเรียนฟังแล้วอ่านแล้วให้กลับไปทบทวนนะครับแล้วงานที่จะต้องตามส่งเกี่ยวกับบทประพันธ์นี้นะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนนะครับท่องนะครับท่องจำเสร็จแล้วถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายเป็นคลิปมาครับท่องแล้วก็เอามาส่งครูนะครับส่งใน Facebook ส่วนตัวหรือ ไลน์ ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับโพสต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเป็นวิดีโอนะครับท่องบทพฤกษภกาสร เป็นคะแนนในวิชาของภาษาไทยด้วยครับอันนี้ครู ให้คะแนนเป็นคะแนนพิเศษเลยละกันเกี่ยวกับการท่องคำประพันธ์นะครับ ถ้าใครยังไม่ท่องต้องมาท่องกับครูเองที่โรงเรียนนะครับ ถ้าท่องในนี้แล้วก็คือจบครับ เดี๋ยวครูจะเช็คเวลาเรียนให้ ใส่ชื่อนะครับ นามสกุลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เปิดกล้องแบบนี้ครับ แล้วก็ถ่ายตัวเองเลย แล้วก็ท่องครับ ท่องเป็น คำประพันธ์ที่ไม่ต้องมีทำนองเสนาะครับ พฤกษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา เท่านี้นะครับ นักเรียนก็ได้คะแนนส่วนของการท่องจำในสัปดาห์แรกแล้ว ส่วนสัปดาห์ต่อไปจะเป็นบทประพันธ์อันไหนนั้น เดี๋ยวคุณครูนะครับ ก็จะทำคลิปนะครับ แล้วก็มาพูดถึงความเข้าใจให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมส่งคลิปมานะครับ คุณครูรอชมอยู่